สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถภายในร้านนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือน สอง ปี หกเจ็ด นะครับ มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ พวกนี้ข้างหน้าจะเป็น แอล สามสิบสอง นะครับ รถสภาพสวยเดิมๆนะครับ อย่างคันนี้ สามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ สภาพสภาพสวยนะครับ รถเดิมๆเลยไม่เคยแกะนะครับ ราคาไม่แพง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มีใบดัน มีตัดหญ้าใหม่ด้วยนะครับ รถสภาพสวยๆเลยนะครับ ใช้งานในสวนนะครับ ตัดหญ้าอะไรพวกนี้สบายเลย รถไม่เคยแกะไม่ช้ำนะครับ สามสิบสอง มีหลายคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็โฉมปัจจุบันนะครับ เอส พี นะครับ ที่ขายอยู่ในศูนย์เลย ราคาไม่แพงนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังครบเนี่ย ใบดันตัดหญ้าใหม่เริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าก็จองแล้วนะครับ มีใบดันแล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เดิมๆรถไม่เคยแกะใช้งานน้อยนะครับ เลขไมล์น้อยเดิมๆแท้ๆนะครับ อ่า คันนี้จบไป สามแสนสามหมื่น นะครับ ใบดันตัดหญ้าใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรให้ด้วยนะครับ พร้อมส่ง สวยๆรถไม่ช้ำนะครับ เนี่ยสามสิบสองมีหลายคันนะครับ ตอนนี้ที่ร้านน่าจะมีอยู่ประมาณ เจ็ด แปด แปดคัน เก้าคันนะครับ เยอะเยอะเยอะมีเยอะมาเลือกได้ครับ อ่ะ คันนี้ก็มาดู เอ็ม ยู นะครับ ตัวนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ มีใบดันนะครับ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถปี หกสอง สภาพสวยนะครับ เดิมๆ ไม่เคยแกะเหมือนกัน มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ราคา หกแสน นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ มีใบดันมีผานหลัง ตัวนี้ เอ็ม ยู ห้าห้า สี่แสนเก้า นะครับ ใบดันแล้วก็ผานหลังนะครับ อ่าไม่ใช่ดิ ใบดันอย่างเดียว สี่แสนสามหมื่น นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ รถสวยเดิมๆนะครับ รถสวยเดิมๆเลย เอ็ม ยู ห้าห้า ถ้าสนใจก็ลองมาทดลองขับได้ครับ อ่า เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้างในนะครับ ก็มีหลายคันนะครับ จะเป็นรุ่น L นะครับ อ่า อย่างคันนี้ติดจองมาแล้วนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แต่คันนี้สวยนะครับ ไม่แพงด้วย สี่แสนเก้าหมื่น คันนี้ สี่เจ็ด นะครับ สามแสนหกหมื่น นะครับ มีใบดัน มีผานหลัง ปรับสภาพให้แล้ว อ่า พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี แอล สามสอง นะครับ แอล สามสอง แอล สี่สิบ อะไรพวกนี้นะครับ แอล สี่เจ็ด นะครับ แอล สามหก คันนี้ก็ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตัว เอส พี นะครับ ใบดันผานหลัง ปรับสภาพให้เรียบร้อย รถปี ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับ เอส พี นะครับ อ่า พวก แอล สี่สิบ นะครับ แอล สี่สิบ เอส พี นะครับ ก็เริ่มอยู่ประมาณ สี่แสน นะครับ ยังไงลูกค้าก็ลองเข้ามาเลือกดูได้นะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับ อย่าง แอล สี่สิบ ดี ที ตอนนี้ก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ เอ่อ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใบดันนะครับ แล้วก็ผ่านพวนนะครับ รถสภาพสวยนะครับ อย่างคันนี้ก็ใช้งานน้อยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ มีใบดันมีผานหลังนะครับ คันนี้รถไม่เคยแก่เลยนะครับ รถปี หกสิบ แต่รถจอดไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อ่า อย่างคันนี้ก็ อ่า แอล สี่สิบ เหมือนกันนะครับ รถปี หกสิบ ราคา สามแสนห้าหมื่น มีใบดันมีผานหลังนะครับ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับ สามหก เอส พี คันนี้ปี ห้าเจ็ด นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีใบดันมีผานหลังนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถแอดไลน์นะครับ แล้วก็วิดีโอคอลนะครับ อ่า ให้เห็นรถชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากจะให้ทดลองอะไรเนี่ย แจ้งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูนะครับ เพราะว่า คือตอนนี้ มิจฉาชีพเนี่ย ถ้าเกิดเราดูตามหน้า Facebook นะครับ ตามกลุ่มรถไถต่างๆเนี่ย จะมี พวกที่แบบก๊อปรูปนะครับ แล้วก็ก๊อปพวกเพจรถไถเนี่ย เพจร้านเนี่ย แล้วก็เอามาลงขายราคาถูกๆนะครับ ถูกผิดปกติเลยแหละนะครับ แล้วก็ให้เราให้ลูกค้าเนี่ยโอนมัดจำนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าลูกค้าแบบแค่คุยแล้วก็ตกลงกับเขาเนี่ย แล้วก็โอนมัดจำไปให้เขานี่เรียบร้อยเลยนะครับ อืม ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ย แอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลนะครับ ให้เห็นร้านให้เห็นรถนะครับ แล้วค่อยโอนมัดจำนะครับ สบายใจกว่านะครับ ให้มันมีหน้าร้านชัดเจน ให้เห็นรถชัดเจน สบายใจกว่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ แอล สี่สิบเจ็ด ก็เริ่มต้น สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า มีใบดานมีผานหลัง อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงมา มือ มือสองนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง อ่ะก็จะมีนี่ผานตัวใหญ่เลย เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า นะครับ ใช้ได้เลย สามหมื่น นะครับ แล้วก็จะมีพวกผานใส่สำหรับรุ่น L นะครับ แอล สามสิบ แอล สามสี่ แอล สามหก นะครับ อ่ะอย่างผานตัวนี้ผานสามนะครับ ของเอ่อติดกับพวก แอล สี่ห้า ถึง แอล ห้าสิบ นะครับ ตาช้าง สองหมื่น บาทนะครับ ขายตามสภาพนะครับ พวกผานพวกนี้ขายตามสภาพนะครับ ผานพวนมีหลายตัวนะครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะครับกล่องนี้ก็ เอาไป หมื่นสองพัน ตัวละนะครับ ตัวละ หมื่นสองพัน นะครับ ผ่านพวนใส่กับพวก แอล สามสี่ อะไรพวกนี้ได้ แอล สามหก ได้นะครับ หมื่นสองพัน จัดไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยอย่างพวกนี้เอาไปเลย หมื่นสองพัน นะครับไอ้พวกแปลกๆเนี่ย ไอ้พวกผันผันช้างเนี่ยผันห้าเนี่ย หมื่นห้าพัน นะครับ สอง สอง ห้า ซี นะครับ อันนี้โลโลนะครับโรตารี่หนึ่งแปดห้า เมตรแปดสิบแหละอ่ะเมตรแปดสิบใส่กับพวกสี่ห้าถึงห้าศูนย์นะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งหกสามนะครับตาช้างตาช้างทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่าขายตามสภาพแล้วกันนะครับอย่างตัวเมตรหกสิบนี่ตาช้างก็เอาไปสองหมื่นนะครับตัวนี้เอาไปสามหมื่นแล้วกันนะครับตาช้างนะครับเมตรแปดใบเต็มนะครับเมตรแปดนี้ใบเต็มเลยนะครับอันนี้ผันสี่เอาไปสองหมื่นนะครับสองหมื่นใส่กับพวกสี่ห้าถึงห้าศูนย์นะครับ อันนี้เมตรหกสิบนะครับใส่กับ แอล สามสี่ สามหกก็ได้นะครับมันเป็นตาช้างรุ่นก่อนรุ่นสามสี่นะครับ หมื่นหกหมื่นหกจัดไปนะครับใบเต็มนะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้กุ้งเขาลงราคาให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ